สำบายดีพี่น้องป้องปายคู่กูคู่คน มื้อนี้พาไปเบิ่งกรรมวิธีในการเฮ็ดข้าวฮาง ขั้นตอนแรกเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวมาก่อน นี่ข้าวพอเฮ็ดข้าวฮาง เพิ่นว่าข้าวหางใสเด้อ ว่าจั่งซั้นเด้นี่ แม่ครูกัญญากับแม่อรจันทร์เพิ่นก็เกี่ยวข้าวกันปุ๊บวับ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  เบิ่งบาดวิธีเฮาเลือกข้าวหางใสก็คือเลือกเบิ่งว่าข้าวหางใสมันสิเป็นจั่งใดว่าตินะ เฮาก็เลือกเบิ่งดีๆ มันมันจะมีใสแก่ใสอ่อนแล้วแต่เฮาสิเลือกมักอ่อนมักแก่ฮางส่ำใด ข้าวหางใสว่าซั้นนะ ก็เลือกมานี่ล่ะ มันก็สิหางใสๆจั่งซี้ล่ะ พอเหมาพอฮาง หลังจากที่มันเหมาแล้วมันก็สิมาเป็นข้าวฮาง จากหั้นมันก็สิเป็นข้าวสุก หลังจากเฮาได้มาแล้วนะ ก็เอามาโฮมกันมาเด็กเล็กเด็กน้อยก็มาซอยกันเลือก ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาซอยกันหูด หูดเอาแต่เม็ดมัน เอาฮวงเอาต้นเอาเฟืองข้าวมันถิ้มไปนะ เฮาก็เอาแต่เม็ดแต่เม็ดมันเลือกเอาดีๆ หูดข้อยก็หูดเจ้าก็หูดข้อยก็หูดเจ้าก็หูด เอาหูดแม่ใหญ่หูด หูดลงไปซั้นแหล้ว พอเฮาหูดได้เป็นเม็ดอวยสวยจั่งซี้บาดเฮาก็เอาลงแช่น้ำ ซาวซาวซาวออกจักหน่อย เป็นหยังจั่งแช่น้ำซาวออก เพราะว่าเม็ดลีบมันก็สิออกมานำ เฮาก็ซาวเอาแต่เม็ดลีบมันออก พอซาวออกแล้วเรียบร้อยดีแล้วว่าซั้น เฮาก็ซาวคุเทื่อเดะล่ะ พอพอซาวแล้วออกมาบัดนี้เฮาเอามานึ่งนะ เฮาก็สิเอามานึ่งใส่หวดใส่มวย นึ่งเบิ่งนี่บาดนึ่งก็สิพู้นแหล้ว อายถ้วยถ้วยขึ้นบาดเฮาก็สิมายามมันว่าส่ำใดเฮาสิพอเอานะ นึ่งได้ส่ำใดเฮาจั่งสิพอเอาให้เม็ดข้าวเปลือกมันแตกออกจั่งซี้เด้อว่าซั้นให้มันแตกออกจั่งซี้ล่ะ เฮาจั่งว่าพอเอา พอพอมันแตกเฮาก็กลับซิก ซิกหวดนะ เฮาก็เบิ่งยามเบิ่งว่านี่มันแตกได้ส่ำนี้เฮาก็เอา เฮาก็ว่ามันทั่วแล้วล่ะ หมายถึงว่านึ่งแล้วมันโอ้ยมันสุกทั่วแล้วก็เทใส่กระด้งก็ได้นะ เทเทใส่กระด้งเทใส่ผ้าแยงเขียวก็ได้ คันเฮาเฮ็ดหลายโอ้ยร้อนร้อนร้อนแม่ใหญ่ร้อน เอาฝาหม้อนั่นข้อยว่าขวดขวดโลดพู้นน่ะ อายถ้วยถ้วยอยู่นี่ เฮาก็ขวดออกเสร็จแล้วเฮาก็ไปผึ่งลมผึ่งแดด คันตากแดดเฮาก็ค่อยยาม ยามว่าคันแดดแรงตากไปมันก็สิกรอบนะ เฮาก็ค่อยยามดีดี ระหว่างที่เฮานึ่งพวกที่เหลือนะ เฮาก็ซอยกัน ซอยกันแม่มีไสล่ะแม่กฤษณากำลังกินหยังบุบ้วยบ้วย โอ้เพิ่นกินข้าวฮางเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นก็พากันกินซิมเบิ่งหั้นนะ นี่พอผู้ซอยเพิ่นก็เลือกนี่แม่นกก็มีแม่อักษรนะ เพิ่นก็พากันหูดข้าวเด้ ระหว่างรอแม่สุดานี่ผู้หูดก็มีผู้บ่หูดก็มีนั่งลูบข้าวเล่นซื่อๆก็มีเพิ่นว่า มันมาเขาก็เอาใบวีมันกลับมามันจั่งหูดง่ายนะ ใบวีมันดึงเอาแต่ฮวงข้าวแล้วมันก็หูด เฮาก็หูดเอาหูดเอานี่ข้าวหางใสกำลังพอดีพอดีพอเหมาพอฮางเพิ่นว่า อันนี้เอิ้นว่าเฮ็ดข้าวฮาง พอเฮาแล้วเรียบร้อยนะ มื้อต่อมานี่ตากแล้ว ตากแดดนี่ อันนี้ตากแดดมันก็ เฮาก็ยามเบิ่งนะว่ามันแห้งพอดีแล้วเด้ว่าซั้น เอาไปตำเบิ่ง เอาโคกน้อยน้อยมาตำป๊อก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 ลง อ้าว ตำพอแหลกพอได้ว่า วิธีการยามหมายถึงว่า เฮาสิยามว่าเวลาเฮาไปสีหรือไปตำนี่เม็ดมันสิออกมาเป็นจั่งใด มันสิออกจากเปลือกดีบ่จั่งซี้ ก็มาฝัดเด้ ผู้ฝัดบ่ได้ออกจากหมดจานนี่ มันก็สิเป็นเม็ดจั่งซี้ ถ้าเฮาได้เม็ดจั่งซี้แล้ว โอเค แสดงว่าข้าวมันแห้งดี เฮาก็เอาไปสีแล้วบาดนี้ นี่ คุมื้อนี้สีเนาะ แต่ก่อนนี่อาจสิตำเทิงตำเทิงฝัดนะ คุมื้อนี้ง่ายสบายสีเอา เสร็จวิธีการทำข้าวฮาง อุ้ย หอมว่าซั่นเพิ่นว่า